อยู่ไหน
ขอข้างบนพี่ชอบบอกขอข้างบนด้วย ต้องบอกเขาข้างบนจะหามองสูงด้วยมองสูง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 
แชบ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 
ยกยืดตัวยืด
เต้นจ้ะ
ไม่ยืนแล้วแรกยืนแล้วเหรอ
เอาแล้ว
ไหนให้ขายเกาหลีอะ ไหนบอกจะขายเกาหลี สลังเฮดิสลังเฮเกาหลีอะ นี่ไงเกาหลีสลังเฮดิเกาหลีอะ
สลางดิเออวันนี้วันวาเลนไทน์สลางหน่อย
เออ สลางดิเกาหลีอะแล้วเธอจะเอาเกาหลี
ไอ้ยา
อ่ะโอเคค่ะน้องได้กล้องค้าง
ให้เล็งได้ก็ได้
กดให้ตายค่ะกล้อง
อะไรนะ
ตัวยัง สลาตัวยัง
ถ้าเธอจะที่ไปหลับตา ใครหิวข้าวยกมือขึ้นน่า ใครหิวข้าวยกมือขึ้นยกสูงเร็วเลย ใครง่วงนอนยกมือขึ้นนะหมดกันก็ ได้ยัง
รัวได้อยู่
โอ้ทำไมอย่างนั้นล่ะเปิ้ล
เมื่อย
สุขสันต์วาเลนไทน์ครับทุกคน
สุขสันต์วันมาฆบูชาค่ะ
สวัสดีค่ะ สาธุ
รับพรกันเลยจ้า
มาคาเลนไทน์ วาเลนบูชาดิ
โทษนะ ไหนดีวะ
พิเศษ
พี่ยิมสูงไปไหมอ่ะ เออ
อาจจะเพิ่มราคาบัตรพิเศษ
57 บาท
มาเป็นคู่ได้ของที่ระลึกเฮ้ยนี่ไง สูงวันนี้ก็สูงนี่บอกมาเป็นคู่ได้เลยนะ
เอาเงินแดงกันไปก็ได้ของที่ระลึกสิเพราะมาเป็นคู่
เน็ตก็ดูนักแสดง
อ๋อ
ไม่ได้อะไรหรอก
<laughs>
นี่ไงได้มาเป็นคู่ได้
ไม่ใช่แล้ว
ไปถึงคอนเซ็ปต์นะ
มีคู่ให้ยืมปะล่ะ
ไบบอกว่า
ที่บ้านว่างปะล่ะ
พ่อเหรอ
ไม่ว่างหมาก่อนไหม
ไม่ว่าง
ไม่ต้องมาถือเอง
ไปรษณีย์เลย
ทุกอย่างมีชื่อไหมล่ะ
800 บาท 800 บาทแล้วขอกำไรบาทเดียว
ตอนนี้หายาก
เครื่องใหญ่ๆให้ถือ
มีประวัติไม่อยากถือเรื่องใหญ่ๆ สั่นกับผลเอาอะไร มืดมากเลย
มาเนี้ยดิ
ก็ถ่ายนี่เรา
ก็ถ่ายดิ
โอ้ ยานี่
ไม่มืด
ไม้ปัดแก้มมาหรอหน้าแดง
ป้ามาทิ้งนะ เรื่องใครวะป้าไม่ทิ้งเลย
ๆเอาเหรอ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
พี่ได้ไหม
ได้ได้
อะไรคะ
โอ้เนทเหมือนเซเลอร์มูนเนาะ ด้วยเธอ ลงกระแดงพิธานะบัดนี้
ไปซื้อกระถาง
ให้ฟ้ากินยาเป็นเขย่าขวดด้วย
มันไม่ได้กินมากกว่าเราว่า
วันวาเลนไทน์
มันไม่ได้กินมาก
เซเลอร์มูนไง
ปล่อยผี
เว้เน็ก
ขอซื้อแล้วมุกเมื่อกี้
อ๋อ ถ่ายให้แค่สองรูปนี่เอาคืนเลยเหรอพี่โอ ถ้าคนอื่นนะเอาเยอะๆไม่ก่อนถ้ากอดแล้วพอแล้ว มันใช่สุริโยไทย
ตกลงทรงไหน
ให้มันสวยขึ้นหรือว่ายังไง
ไม่เราเขาลดความสวยไง
คาวาอี้
เมื่อกี้พูดเล่น
เชื่อคนง่ายตลอด
คาวาอี้
อะไรนะเชื่อคนง่ายตลอด
คาวาอี้เดสเน่ น่ารักเนาะ
เนสเนสเหรอ
ไม่ใช่ เดสเนสเดสเนเดสเน เนคือเนาะเดสก็คือค่ะอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
เออเนี่ยยืนแบบเนี้ย
เออทำไมไม่ยืนต้องนานแล้ววะ
เพิ่งเมื่อยบอกไปดิเพิ่งเมื่อย ว่าท่าเมื่อยสวยเหรอ
สวยสวยมากเลยอ่ะ Korea Korea มาก
ถ้าขาไว้ทำไม
เน็ตอีฟอะไรวะ
เดี๋ยวพี่ฟอไปแล้ว เอาถ่ายเดียวเหรอ พี่สีบอกว่าน่ารักน่ารักหน่อยใส่ใจไปในอาหาร
<laughs> น้องอย่าอ้วกอย่าอ้วกน้อง
ดีกว่านะ
น้องยังไม่ได้กินข้าวไม่เป็นไร
เนี่ยรู้ไหมไบไม่ใส่สีชมพูมาวันเนี้ย ไบบอกว่าหัวใจไบสีชมพูตลอดเวลา